รื้อบ้านด่วนรับซื้อเงินพดด้วงเม็ดละ5 ล้านบาทใครมีเงินพดด้วงแบบนี้เอามาขายผมได้นะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเงินเม็ดครับนี่คือเงินพดด้วงครับเงินพดด้วงที่เราใช้ในชีวิตประจำวันในสมัยก่อนครับแต่มันมีราคาเพื่อนๆพี่ๆฟังผมไม่ดีนะมันมีราคาบางเม็ดมีราคาเม็ดหนึ่งหลายๆล้านครับบางเม็ดมีราคาเม็ดหนึ่งหลายๆล้านใครมีเงินพดด้วงแบบนี้ฟังให้ดีนะครับบ้านใดมีเงินเม็ดๆแบบนี้นี่เพื่อนๆดูนะไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนก็แล้วแต่ลอง add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับส่งรูปของเพื่อนเนี่ยมาประเมินราคาเพื่อนๆฟังให้ดีนะเงินพดด้วงเนี่ยมีหลากหลายไซส์มีหลากหลายไซส์บางเม็ดนะวันนี้นะครับผมจะมาประกาศรับซื้อนะเงินพดด้วงเม็ดละ5 ล้านเงินพดด้วงครับผมประกาศรับซื้อเม็ดละ5 ล้านบาทใครมีเงินพดด้วงแบบนี้เอามาขายผมได้ใครมีเงินพดด้วงแบบนี้ครับเอามาขายผมได้ผมยินดีรับซื้อจ้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีพี่ธินกรครับสวัสดีพี่โซครับสวัสดีพี่อนงวันฮะสวัสดีพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันครับสวัสดีพี่ จันทิมาราชนะครับสวัสดีพี่ปทุมศักดิ์เม็ดใหญ่มากสวัสดีพี่เสกสันติครับมาพี่จ๋าใครมีพวกนี้ใครมีของพวกนี้อยู่ที่บ้านมีแล้วอยากจะขายเอามาขายผมได้มีแล้วอยากจะขายเอามาขายผมได้ครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชามีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมาหาผมเนี่ยทางไลน์มีราคาผมจะรีบตอบกลับนะครับแต่ถ้าเกิดที่ท่านส่งมาหาผมยังไม่มีราคากราบขออภัยครับกราบขออภัยมาณที่นี้ครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะเพราะตอนนี้นะครับที่เพื่อนๆส่งไลน์มาหาผมเนี่ยมันเยอะมากมันตอบไม่ทันจริงๆนะครับตอบกลับเฉพาะที่ผมสนใจจะรับซื้อเท่านั้นบางอันยังไม่มีราคานะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีพี่น้อยฮะวิไลวันดูประจำแต่ยังหาของมาขายไม่ได้ไม่มีปัญหาครับสวัสดีพี่กิติศักดิ์ครับสวัสดีพี่กิติศักดิ์ครับมาสวัสดีทุกท่านครับนี่พี่จ๋าบอกพี่เขาหน่อยสิ บอกพี่เขาหน่อยนี่เมื่อกี้เพิ่งย้ำอยู่เมื่อกี้นี่เองนี่อ่ะพี่จ๋าบอกพี่เขาหน่อยทักไปไม่เห็นตอบเลยพี่ทอซ่าครับพี่ทอซ่าครับผมรบกวนจะชี้แจงพี่ทอซ่าครับถ้าพี่ทอซ่าส่งมาแล้วผมเปิดอ่านแล้วผมไม่ได้ตอบแสดงว่าของของพี่ทอซ่ายังไม่มีราคาครับเอาเพราะผมตอบกลับทุกอันไม่ไหวนะพี่จ๋าฝากครับบ้านใดครับมีเครื่องกระเบื้องแบบนี้ครับผมยินดีรับซื้อนี่คือเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามเครื่องเบญจรงค์ครับนี่ใครมีแบบนี้เอามาขายผมได้เลยใครมีแบบนี้ครับเอามาขายผมได้ราคาเนี่ยยุติธรรมแน่นอนฟังเพื่อนเพื่อนฟังให้ดีนะครับราคายุติธรรมแน่นอนมีราคาตั้งแต่ชิ้นละนี่แบบนี้ชิ้นหนึ่งหลายๆหมื่นชิ้นใหญ่ใบละเป็นแสนครับแบบนี้ชิ้นหนึ่งหลายหมื่นชิ้นใหญ่ใบหนึ่งเป็นแสนใครมีแบบนี้นะครับเอามาขายผมได้ใครมีแบบนี้เครื่องกระเบื้องแบบนี้นะครับเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชาแบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับผมยินดีรับซื้อให้ราคายุติธรรมแน่นอนแบบนี้ใบหนึ่งหลักหมื่นนะแบบนี้ใบหนึ่งหลักหมื่นนะครับใครมีของพวกนี้นี่ให้เพื่อนๆดูปั้นน้ำชาแบบนี้ครับถ้าสภาพสมบูรณ์ใบหนึ่งเป็นหมื่นถ้าสภาพสมบูรณ์ใบหนึ่งเป็นหมื่นแต่ถ้าไม่สมบูรณ์ใบหนึ่งเหลือหลักพันนะครับถ้าไม่สมบูรณ์ปั้นน้ำชาการน้ำชาแบบนี้ใบหนึ่งเหลือหลักพันนะใครมีแบบนี้เอามาขายผมได้ใครมีแบบนี้เอามาขายผมได้ครับแบบนี้ผมยินดีรับซื้อนะสวัสดีทุกท่านครับมาใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยอย่าลืมนะปั้นน้ำชาแบบนี้มีราคาสวัสดีพี่สถาพรครับพี่จ๋าอย่าลืมครับบ้านใดครับมีเครื่องเงินครับนี่อันนี้เป็นขันเงินแบบนี้ เป็นขันเงินแบบนี้บอกเพื่อนๆพี่ๆเลยนะจ๊ะน้องยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนใครมีของพวกนี้มีแล้วอยากจะขายผมสามารถ add ไลน์ ID มาครับสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอมาแล้วส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยนะฮะสำหรับพวกเครื่องเงินนะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องเลยคามพระเครื่องพระบูชาครับ บ้านใดครับมีพระเครื่องพระบูชาไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ฮะผมยินดีรับเช่าบอกเพื่อนๆเลยนะผมยินดีรับเช่าเพื่อนๆให้ราคายุติธรรมแน่นอนนะครับใครมีแบบนี้เอามาขายผมได้ใครมีแบบนี้เอามาขายผมได้ผมยินดีรับซื้อครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับวันนี้เข้าเรียนเร็วหน่อยสวัสดีพี่ๆทุกท่านใครก็มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ามาครับมาครับ พี่จ๋าขอฝากหน่อยนะท่านใดนะครับที่เดินทางไปจังหวัดสุพรรณนะอำเภออู่ทองนะครับแล้วหาที่พักอยู่นะผมขอแนะนำนะครับสวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์นะเป็นสวนที่อยู่โอบล้อมด้วยธรรมชาติจริงๆนะครับแล้วราคาสบายกระเป๋าใครไปนะแล้วบอกเป็น FC ของผมนะมีส่วนลด 10-20% ทันทีนะครับเดี๋ยวขอฝากผู้สนับสนุนนิดนึงครับ
หากคุณทำงานมาอย่างต่อเนื่อง อยากหาที่พักผ่อนแนวธรรมชาติแบบชิลๆ ที่นี่เลยครับ สวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์สุพรรณบุรี มีบริการบ้านพักเป็นหลังในสวนอันร่มรื่น และโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ มีบริการอาหารไทยพื้นบ้าน มีศูนย์การเรียนรู้ในเชิงนวัตกรรม แถมยังมีกิจกรรมนานาชนิดฟรี สนใจสำรองที่พัก โทร 061 505 9222 ลุงชาญยินดีต้อนรับครับ
มาจ้ามาจ้าเข้าห้องเรียนครับเข้าห้องเรียนครับมาเรามาเข้าห้องเรียนดีกว่าสวัสดีพี่ๆทั้ง300กว่าท่านครับมาเราให้ดูนี่ก่อนเมื่อวานมีพี่ท่านหนึ่งเดินทางมาจากต่างจังหวัดบอกเพื่อนๆพี่ๆเลยนะเขาดูรูปเหรียญครุฑไม่ดีเขาดูคลิปเหรียญครุฑไม่ดีครับนี่คือเหรียญ1บาทตราครุฑปีพ.ศ. 2517ใครมีเหรียญบาทแบบนี้แล้วเป็นแบบที่ผมกำลังตามหาผมรับซื้อครับ1เหรียญ10,000ผมรับซื้อแน่นอนครับเหรียญ1บาทตราครุฑปี17นะฮะฟังให้ดีนะครับปี 2517 แบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับไว้มีโอกาสจะพาลูกแวะทันทีขอบพระคุณพี่ชายครับขอบพระคุณพี่ธินกรครับมาครับมาครับขอบพระคุณพี่ชายมากๆครับนี่ฮะนี่คือเหรียญ1บาทตราครุฑปี17เพื่อนๆพี่ๆดูนะใครมีแบบนี้แล้วเป็นแบบนี้ผมรับซื้ออันละหมื่นใครที่มีแบบนี้แล้วมีลักษณะที่เป็นแบบนี้ครับผมยินดีรับซื้ออันละ 10,000 บาทผมยินดีรับซื้ออันละ 10,000 บาทคือเหรียญ1บาทตราครุฑแบบปั๊มด้านเดียวครับเพื่อนๆพี่ๆดูนะพื้นผิวด้านหลังจะไม่มีร่องรอยการเจียพื้นผิวด้านหลังจะไม่มีร่องรอยการเจียนะครับแบบนี้เอามาขายผมได้2เหรียญ 20,000 2เหรียญแบบนี้ 20,000 บาทคู่ละ 20,000 บาทใครมีนะครับผมยินดีรับซื้อใครมีย้ำนะผมยินดีรับซื้อครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับพี่ๆจ๋า capture ครับเดี๋ยวผมวางแบบนี้ให้ทุกท่าน capture ใคร capture แล้วกด1กดหัวใจรัวๆมาครับ capture แล้วกด1กดหัวใจรัวๆมาครับเหรียญ1บาทตราครุฑปี17อันละหมื่นเหรียญตราครุฑปี17รับซื้ออันละ 10,000 บาทใครมีเอามาขายได้เลยใครมีแบบนี้เอามาขายได้เลยครับหรือว่าถ้าเกิดใครมีเหรียญครุฑเนี่ยกด1กดหัวใจรัวๆมาครับ กด1กดหัวใจรัวๆมาเราจะได้รู้ครับและเราก็จะได้เดินทางแล้วนะฮะมาครับมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ มาจ้ะมาจ้ะวันนี้เข้าห้องเรียนเร็วหน่อยนะฮะเพราะวันนี้พดด้วงหลายเม็ดวันนี้พดด้วงหลายเม็ดมาครับมาครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับใครกด1มาขอให้รวยเฮงเฮงรวยรวยขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับไปครับไปครับมาเดี๋ยวขอวางก่อนนะฮะมานี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะนี่คือเหรียญเงินช้างสามเศียรครับนี่คือเหรียญเงิน1บาทรัชกาลที่5ช้างสามเศียรซึ่งเป็นเหรียญในตำนานเจอของแท้100,000เหรียญเอ้ยเจอของปลอม100,000เหรียญจะเจอของแท้1เหรียญครับนี่คือเหรียญ1บาทที่หายากและจัดว่าเป็นเหรียญในตำนานครับเหรียญ1บาทรัชกาลที่5ช้างสามเศียรครับเพื่อนๆพี่ๆดูนะช้างสามเศียรนี่เป็นเหรียญที่ออกมาแต่ไม่ได้ออกมาใช้นะครับออกมาเพื่อแจกในงานพระบรมศพของเสด็จพ่อรัชกาลที่5นะฮะเนื่องจากผลิตออกมาแล้วจะนำมาใช้แต่เสด็จพ่อรัชกาลที่5ทรงเสด็จสวรรคตซะก่อนนะครับก็เลยนำเหรียญอันนี้นะมาแจกเป็นงานพระบรมศพครับนี่ฮะนี่ใครมีเหรียญ1บาทรัชกาลที่5ช้างสามเศียรแบบนี้ สวยๆอันละ500,000แต่ถ้าเกิดสภาพไม่สวยแบบนี้เหลือเหรียญหนึ่งไม่กี่หมื่นนะครับฟังให้ดีนะถ้าเป็นสภาพที่ไม่สวยแบบนี้เหลือเหรียญหนึ่งไม่กี่หมื่นวันนี้ผมมีวิธีดูไหมเพื่อนๆได้ดูกันเพื่อนๆพี่ๆดูนะหยิบเหรียญขึ้นมานะครับเหรียญช้างสามเสียนนะอันดับหนึ่งนะอันดับหนึ่งที่เราจะต้องสังเกตคือ จะต้องเป็นเนื้อเงินครับสวัสดีพี่เลิศรักครับจะต้องเป็นเนื้อเงินเพื่อนๆพี่ๆฟังผมไม่ดีนะจุดที่หนึ่งคือเป็นเนื้อเงินจุดที่สองครับเพื่อนๆพี่ๆหยิบขึ้นมาแบบนี้แล้วหมุนนะ พระเศียรของทุกเหรียญของเหรียญหนวดช้างสามเสียนจะต้องเป็นแบบพระเศียรกลับเท่านั้นทุกท่านฟังให้ดีนะครับ จะต้องเป็นแบบพระเศียรกลับแบบนี้เท่านั้นสวัสดีพี่อ้อยคลองหลวงครับถ้าเป็นแบบพระเศียรตรงเก๊ทันทีนะฟังให้ดีนะครับเหรียญ1 บาทรัชกาลที่5ช้างสามเสียนหยิบขึ้นมาแล้วหมุนแบบนี้ครับจะต้องเป็นแบบพระเศียรกลับเท่านั้นนี่คือจุดที่2นะครับจุดที่3เพื่อนๆพี่ๆดูนะผมเคยย้ำกับเพื่อนๆอยู่เสมอ ว่าใครที่มีเหรียญ1 บาทช้างสามเสียนอยู่ที่บ้านใครที่มีเหรียญ1 บาทช้างสามเสียนอยู่ที่บ้านหยิบขึ้นมาดูครับแล้วถ้าเพื่อนๆมีเส้นตามนี้เอามาขายผมได้เพื่อนๆดูนะเส้นระหว่างร่องเฟืองครับนี่เป็นตัวบ่งบอกเป็นตัวจุดชี้เก๊แท้เลยอ่ะเพื่อนๆดูนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆดูให้ดีนะนี่เห็นในร่องเฟืองไหมใครเห็นในร่องเฟืองบ้างเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาต10 วินาทีขออนุญาตหยิบกล้องก่อน มาเราจะได้ดูและจะได้รู้ไปแบบละเอียดพร้อมๆกันนะครับเราจะได้ดูและก็จะได้รู้แล้วก็จะได้เรียนรู้แบบละเอียดไปพร้อมๆกันนะทุกท่านฟังให้ดีนะครับทุกท่านฟังให้ดีนะอ่ะ เดี๋ยวผมไม่ถนัดในการใช้กล้องนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับกล้องมัวด้วย <coughs> สวัสดีพี่ราชพลครับมีครับขายไปหมดแล้ว <laughs> มาครับมาครับมีแบบนี้เอามาแบ่งน้องพี่ราชพลน้องรับซื้อครับน้องรับซื้อทุกท่านฟังให้ดีนะนี่มีใครเห็นเส้นไหม มีใครเห็นเส้นในร่องเฟืองของเหรียญเหรียญนี้ไหมครับนี่ เส้นนี้มีความสำคัญผมใช้กล้องไม่ค่อยเป็นอ่ะใช้กล้องผ่านไลน์ไม่ก็เป็น นี่ เห็นไหมมีใครเห็นเส้นบ้าง มีใครเห็นเส้นบ้างเส้นนี้มีความสำคัญครับเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆพี่ๆจ๋าเดี๋ยวขอเช็ดกล้องอีกหนึ่งทีนะฮะทำไมมันมัวไม่รู้ เพื่อนๆพี่ๆฟังผมไม่ดีนะครับใครมีเหรียญ1 บาทแล้วเป็นแบบนี้แล้วมีเส้นแบบนี้เพื่อนๆพี่ๆดูนะในร่องเฟืองนะครับในร่องเฟืองจะมีเส้นนะทำไมมันไม่ชัดวะ เห็นไหมใครเห็นเส้นพิมพ์คำว่าเส้นมาครับใครเห็นเส้นในร่องเฟืองพิมพ์คำว่าเส้นมามันไม่ชัดนะเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆดูนะนี่เส้นตรงไหน นี่ครับเส้นในร่องเฟืองพวกนี้เส้นในร่องเฟืองพวกนี้ที่มันเป็นขีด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 แบบนี้จำเป็นจะต้องมีทุกร่องฟังให้ดีนะครับอ๋อผมขยายอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะจำเป็นจะต้องมีทุกร่องครับ คนอื่นก็ทำกันชัดชัด ยกเว้นผม นี่อ๋อมันต้องชิดๆแบบนี้ใช่ไหมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มีคนเห็นเส้นไหม ใครเห็นเส้นพิมพ์คำว่าเส้นมา ใครเห็นเส้นพิมพ์คำว่าเส้นมา มาเราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับนี่เห็นไหมนี่ทุกร่องเฟืองทุกร่องเฟืองเพื่อนๆพี่ๆจ๋าฟังให้ดีทุกร่องเฟืองเห็นไหมครับมันจะมีเส้นอยู่นี่คือจุดตายและจุดที่สำคัญของเหรียญเงิน1บาทรัชกาลที่5ช้างสามเศียรฟังให้ดีนะครับเมื่อกี้เส้นเมื่อกี้คือจุดตายและจุดสำคัญของเหรียญเงิน1บาทรัชกาลที่5ช้างสามเศียรแบบนี้นะครับใครมีสวยๆผมรับซื้อนะ1เหรียญ500,000 บาทนะครับ1เหรียญ500,000 บาทเจอของปลอม100,000 เหรียญถึง200,000 เหรียญจะเจอของแท้สักเหรียญครับจะเจอของแท้สักเหรียญนี่ครับพี่เสกสันติบอกว่าเห็นครับเส้นระหว่างร่องเฟืองขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครก็มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะเส้นอันนี้สำคัญนี่คือเหรียญเงิน1บาทรัชกาลที่5ช้าง3เศียรในตำนานครับ capture ครับ capture ครับใคร capture แล้วกดเลข5แล้วกดไลค์รัวๆให้น้องหน่อยจ้ะมาครับมาครับเรามาศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับเราจะมาศึกษาไปพร้อมๆกันนะมาครับไม่เห็นขอมาส่องที่บ้านสวัสดีพี่ดิวครับสวัสดีพี่ดิวเสี่ยใหญ่แห่งสะพานควายนะครับมาครับพี่ดิวมาเอาไปเลยเหรียญเน่าๆแบบนี้เหรียญไม่สวยแบบนี้ไม่คู่ควรกับมือของพี่ดิวครับไม่คู่ควรกับมือของพี่ดิวของพี่ดิวนี่ต้อง MS 70 เท่านั้นนะฮะแบบนี้นี่แบบ baby baby เล่นครับมาสวัสดีทุกท่านครับแต่บอกก่อนนะที่บอกว่า baby อย่างเงี้ย พบเจอเหรียญแท้ได้น้อยมากพบเจอเหรียญแท้ๆได้น้อยมากครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยจ้ะมาครับมาครับมาเรามาเข้าห้องเรียนกันดีกว่าฝากอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าฝากอีกหนึ่งเรื่องครับพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดครับมีพระเครื่องครับผมรับเช่าพระเครื่องนะพี่ๆท่านใดครับมีพระเครื่องพระบูชามีแล้วอยากจะขายนะเพื่อนๆพี่ๆฟังผมไม่ดีนะ add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับนี่นำพระเครื่องพระบูชาของท่านมาขายผมได้นำพระเครื่องของท่านมาขายผมได้ครับนี่คือเต่าหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองครับแบบนี้ตัวหนึ่งหลักพันถึงหลายหลายหมื่นนะฮะแบบนี้ตัวหนึ่งหลักพันบางรุ่นตัวหนึ่งเป็นหมื่นบางรุ่นตัวละหลายหมื่นนะครับนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาได้อิฐรับซื้อรับเช่าทุกสภาพนะพวกนี้นะครับยังไม่แพงนะองค์ 1,000 กว่า 2,000 3,000 ประมาณนี้นะครับใครที่มีพระเครื่องแบบนี้มีแล้วอยากจะขายครับมีแล้วอยากจะขายผมยินดีรับซื้อผมยินดีรับซื้อให้ราคายุติธรรมแน่นอนครับฟังให้ดีนะใครมีของพวกนี้มีแล้วอยากจะขายสามารถนำมาขายผมได้ครับนี่พระเครื่องพระบูชาครับพระเครื่องพระบูชาแบบนี้เอามาให้ผมเช่าได้เลยแบบนี้เอามาให้ผมเช่าได้เลยครับยินดีรับเช่าจ่ายเพื่อนๆด้วยเงินสดแน่นอนนะฮะใครมีพระเครื่องนะครับเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านมาครับมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับนี่เดี๋ยวให้ดูเมื่อคืนก่อนนอนนี่เช่านี่มาเมื่อคืนก่อนตอนเย็นครับเช่านี่มานี่คือพระพุทธชินราชครับ นี่คือพระพุทธชินราชอินโดจีน ปีพศ 2485 เป็นพระที่ผมบอกทุกท่านว่าเฮ้ยใครมีพระหล่อๆแบบนี้นะผมยินดีรับเช่านะครับผมยินดีรับเช่านะนี่หล่อๆแบบนี้เลยผมยินดีรับเช่านี่คือพระหล่อครับหล่อจากทองเหลืองของวัดสุทัศน์ปีพศ 2485 แบบนี้ถ้าสวยๆมีโค้ดพิมพ์ใหญ่องค์หนึ่งหลายๆหมื่นครับองค์หนึ่งหลายๆหมื่นใครมีพระเครื่องแบบนี้นะครับผมยินดีรับเช่านะอันนี้เป็นพระพุทธชินราชนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อโสธรครับ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะครับ8 ริ้วนะครับปีพศ 2500 แบบนี้แต่บอกก่อนนะรุ่นนี้นะครับราคายังไม่แพงนะองค์หนึ่งหมื่นกว่า 20,000 กว่า 30,000 กว่า 40,000 กว่าขึ้นอยู่กับบล็อกขึ้นอยู่กับสภาพครับขึ้นอยู่กับบล็อกของแต่ละพิมพ์นะฮะใครที่มีพระเครื่องแบบนี้มีแล้วอยากจะขาย add ไลน์มาได้ครับ add ไลน์ ID ตามหน้าจอฮะแล้วส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยครับนี่อันนี้นี่ให้ดูนี่อันนี้เป็นของหลวงปู่โตครับอันนี้เป็นของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีครับอันนี้เป็นปิดตาครับอันนี้เป็นพระสมเด็จแบบนี้รับเช่านะแบบนี้องค์หนึ่งหลายๆหมื่นนะครับแบบนี้องค์หนึ่งหลายๆหมื่นนะใครมีแบบนี้นะครับมีแล้วอยากจะขายสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอหรืออยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านครับตามแผนที่ capture หน้าจอไว้ดูเลยจ้ามาครับมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านมาเรามาเข้าห้องเรียนกันดีกว่านี่คือเงินพดด้วงครับ เดี๋ยวขอเรียงก่อนนะฮะนี่คือเงินพดด้วงครับนี่คือเงินพดด้วงเป็นเงินที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวันในสมัยก่อนเพื่อนๆพี่ๆฟังผมไม่ดีนะบางบ้านเห็นไอ้เม็ดเม็ดแบบเนี้ยไม่มีค่าฟังให้ดีนะครับบางบ้านจะเห็นไอ้เม็ดเม็ดแบบนี้ไม่มีค่านี่คือเงินพดด้วงที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวันในสมัยก่อนเม็ดนี้น้ำหนัก10 บาทครับฟังให้ดีนะเม็ดนี้น้ำหนัก10 บาทหรือ152 กรัมครับใครมีเงินพดด้วงแบบนี้ถ้าเม็ดไซส์นี้ผมรับซื้อฟังให้ดีนะครับผมรับซื้อเม็ดหนึ่ง2-3 แสนบาท200,000 ถึง 300,000 บาทสำหรับเม็ดนี้ครับใครมีแบบนี้เอามาขายผมได้นี่คือเงินพดด้วงนะนี่ฟังให้ดีนะเม็ดอย่างเงี้ยเม็ดหนึ่งประมาณ 300,000นี่ไซส์เล็กลงมาหน่อยครับไซส์เล็กลงมาหน่อยนี่4 บาทนี่อันนี้10 บาทอันนี้4 บาท4 บาทเนี่ยรับซื้อเม็ดหนึ่งขั้นต่ำ200,000 4 บาทเม็ดหนึ่งรับซื้อขั้นต่ำที่เม็ดละ 200,000 บาทใครมีเงินพดด้วงแบบนี้ดูให้ดีดูให้ดีจริงๆนะครับนี่อย่างนี้ขั้นต่ำ200,000นะนี่มีหลากหลายไซส์เพื่อนๆพี่ๆดูนะเงินพดด้วงแบบนี้มีหลากหลายไซส์นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเงินพดด้วงตาช่อลำเพยหรือตาพระเกี้ยวนะครับแบบนี้มีราคาเลยแบบนี้มีราคาเลยเห็นเม็ดจิ๋วๆแบบนี้น้ำหนัก2 บาทหรือ30 กรัมฟังให้ดีครับน้ำหนัก2 บาทหรือ30 กรัมแบบนี้ใครมีเอามาขายผมได้เม็ดละแสน แบบนี้ใครมีเอามาขายผมได้เม็ดละแสนแต่ครับแต่วันนี้ผมมาประกาศรับซื้อครับผมมาประกาศรับซื้อเงินพดด้วงครับที่มีน้ำหนัก80 บาท ฟังให้ดีนะเงินพดด้วงที่มีน้ำหนัก80 บาทหรือ 1,200 กรัมผมรับซื้อเม็ดละ5 ล้านครับสภาพสวยเลยตามหาอยู่ตอนนี้อยากจะจ่ายเงินสด5 ล้านโชคใครชบเจอแบบนี้โชคดียิ่งกว่าถูกหวยนะโชคดียิ่งกว่าถูกหวยอีกนะครับของพวกนี้มีจริงและสามารถขายได้จริงนะอันนี้นะครับน้ำหนัก10 บาทเดี๋ยวผมวางเรียงให้ดูน้ำเม็ดใหญ่น้ำหนัก10 บาทเม็ดกลางน้ำหนัก4 บาทอันนี้เม็ดนี้ น้ำหนัก2 บาท3 เม็ดครับนี่เม็ดบาทก็มีแต่เม็ดบาทบอกก่อนนะบ้านใดมีเงินพดด้วงเม็ด1 บาทหรือ15 กรัมนะครับหรือราคาต่ำกว่า1 บาทเนี่ยราคาไม่แพงบอกก่อนนะราคาไม่แพงนะครับเม็ดหนึ่งอยู่ประมาณเม็ดหนึ่งหลักร้อยนะครับเม็ดหนึ่งหลักร้อยนะครับใครมีของพวกนี้เนี่ยเพื่อนๆพี่ๆดูนะเนี่ยตรงนี้ที่วางอยู่เนี่ยเป็นล้านนะครับตรงนี้ที่วางอยู่เนี่ยเงินพดด้วงแค่ตรงนี้เป็นล้านนะจ๊ะพี่ๆนี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับย้ำให้อีกหนึ่งรอบนะครับนี่คือเงินพดด้วงครับนี่เพื่อนๆดูนะฝั่งหนึ่งเป็นตาปะเกี้ยวครับ ฝั่งหนึ่งเป็นตาปะเกี้ยวอีกฝั่งหนึ่งนี่ พดด้วงที่ทำออกใช้เป็นเครื่องบรรณาการในสมัยก่อนครับออกใช้หรือเปล่าเราไม่รู้แต่อยู่ในยุคนั้นแน่นอนครับแบบนี้มีราคาเม็ดหนึ่งเนี่ยผมรับซื้อ 200,000 ถึง 300,000 บาทครับใครมีเงินพดด้วงแบบนี้เอามาขายผมได้นี่ อย่างนี้เม็ดหนึ่ง 2-3 แสนอย่างนี้เม็ดละ 200,000 อย่างนี้เม็ดละ 100,000 โอ้โห3 เม็ดนี่ปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วพี่ๆจ๋าแบบนี้ครับใครมีแบบนี้นะผมก็รับซื้อนะอันนี้น้ำหนัก2 บาทเม็ดหนึ่งอยู่ประมาณ 30,000 บาทนะครับเม็ดหนึ่งอยู่ประมาณ 30,000 บาทอันนี้2 บาทเหมือนกันเม็ดหนึ่งอยู่ประมาณ10,000 กว่าบาทแล้วแต่ตราแล้วแต่สภาพเพื่อนๆพี่ๆดูนะตาบนไม่เหมือนกันเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ2 เม็ดนี้น้ำหนักเท่ากันตารอ4เหมือนกันเพื่อนๆดูนะตารอ4เหมือนกันแต่อะไรครับแต่นี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะนี่จากด้านบนไม่เหมือนกันแบบนี้เขาเรียกว่าเงินพดด้วงรัชกาลที่4จากตราช่อลำเพยครับจากตาช่อลำเพยแบบนี้นะครับเงินพดด้วงแบบนี้มีราคาและสามารถขายได้จริงนี่แบบนี้นะครับซ้ายมือเม็ดละ10,000 กว่าขวามือเม็ดละเกือบ 30,000 แบบนี้เอามาขายได้เลยแบบนี้เอามาขายได้เลยครับเงินพดด้วงนะเพื่อนๆพี่ๆบางท่านเห็นเงินเม็ดๆแบบนี้อยู่ที่บ้านนะครับแต่เพื่อนๆพี่ๆอาจจะไม่รู้คุณค่าของเงินพวกนี้เลยนะครับนี่แบบนี้บางคนเอาวางทิ้งไว้โดยที่ไม่รู้คุณค่านะสามารถเปลี่ยนเป็นเงินนะครับได้เยอะมากๆนะและวันนี้ผมมาประกาศตามหาครับวันนี้ผมมาประกาศตามหาฟังให้ดี สวัสดีพี่ชายทอมครับสวัสดีทุกท่านนะมาครับมาครับสวัสดีพี่คมแมวครับมาครับนี่คือเงินพดด้วงครับที่เราใช้เพื่อนๆพี่ๆดูนะฟังให้ดีนะครับผมมาประกาศตามหาเงินพดด้วงเม็ดละ5 ล้านบาทฟังให้ดีนะครับนี่เม็ดจะมีลักษณะเป็นแบบนี้เม็ดจะมีลักษณะเป็นแบบนี้แต่จะมีลักษณะที่ใหญ่กว่าจะมีเม็ดที่ใหญ่กว่าเม็ดนี้คือน้ำหนัก80 บาทเม็ดนี้หนัก80 บาทครับใหญ่กว่านี้8 เท่าราคาเม็ดละ5 ล้าน5 ล้านนี่คือราคารับซื้อนะครับสภาพสวยๆเนี่ยใครมีนะเอามาขายผมได้เลยใครมีนะครับสภาพสวยๆแบบนี้นะเอามาขายผมได้เลยเพื่อนๆพี่ๆดูนะนี่ร่องรอยการตะไบนะครับร่องรอยการพับพวกนี้เป็นร่องรอยที่สำคัญในการพิจารณาเงินพดด้วงนะครับนี่วางไว้แค่นี้เพื่อนๆพี่ๆเห็นไหมวางไว้แค่นี้นี่ ไม่แค่ไม่นี่ไม่กี่เม็ดนี่รวมๆตรงนี้น่าจะเป็นล้านนะรวมๆตรงนี้น่าจะเป็นล้านนะครับใครมีของพวกนี้มีแล้วอยากจะขายสามารถ add ไลน์ ID มาได้ครับสามารถ add ไลน์ ID มาได้ไม่ว่าจะเป็นพวกแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชามีแล้วอยากจะขาย add ไลน์มาได้ add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยจ้ามาครับพี่ๆจ๋า capture เก็บไว้ดู capture เก็บไว้ดูของพวกนี้หายากและสามารถขายได้จริงครับ capture ครับใคร capture แล้วกด9กดหัวใจรัวๆมาครับ ใคร capture แล้วกด9กดหัวใจรัวๆมาเงินพดด้วงเงินล้านครับเงินพดด้วงเงินล้านฮะมาครับมาครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านจ้ามาครับ capture ครับใคร capture แล้วกด9กดหัวใจรัวๆสวัสดีพี่ๆทั้ง400กว่าท่านครับ สวัสดีทุกท่านสวัสดีพี่ๆทั้ง400กว่าท่านใคร capture แล้วกด9กดหัวใจรัวๆมาครับ ขอบพระคุณนะครับไลค์ทุกไลค์หัวใจทุกดวงนะครับที่กดให้กันนะครับมาเป็นไงครับเพื่อนๆกับเงินพดด้วงที่ผมหยิบมาให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยแบบนี้ผมรับซื้อนะเม็ดใหญ่ผมรับซื้อ5 ล้านฟังไม่ผิดแน่นอนใครมีเอามาแลกเงินสดได้เลย1เม็ด5 ล้านบาทครับฟังไม่ผิดแน่นอนนะเม็ดเดียวเปลี่ยนชีวิตได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมาหาผมเนี่ยมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดที่ท่านส่งมาหาผมยังไม่มีราคากราบครับกราบขออภัยมาณที่นี้ครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะเพราะตอนนี้นะครับที่เพื่อนๆส่งไลน์มาหาผมเนี่ยมันเยอะมากๆจริงๆว่าวันหนึ่งเกิน 30,000 ถึง 50,000 ไลน์เนี่ยถ้าตอบทุกอันนะมันตอบไม่ไหวจริงครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่สมหวังด้วยนะครับสวัสดีพี่สมหวังนะสวัสดีจ้าไปแล้วจ้า
สวัสดีครับ ผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
หากคุณทำงานมาอย่างต่อเนื่อง อยากหาที่พักผ่อนแนวธรรมชาติแบบชิลๆ ที่นี่เลยครับ สวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์สุพรรณบุรี มีบริการบ้านพักเป็นหลังในสวนอันร่มรื่น และโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ มีบริการอาหารไทยพื้นบ้าน มีศูนย์การเรียนรู้ในเชิงนวัตกรรม แถมยังมีกิจกรรมนานาชนิดฟรี สนใจสำรองที่พัก โทร 061 505 9222 ลุงชาญยินดีต้อนรับครับ